การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูสุวรรณีกุลนา ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งวันนี้คุณครูก็มาพร้อมกับเพลงเพราะๆอีกเช่นเคยนะคะ นักเรียนฟังเพลงจบไปแล้ว เนื้อหาของเพลงเขาพูดถึงเรื่องอะไร นักเรียนรู้ไหมคะ เก่งมากค่ะ เขาพูดถึงเรื่องของศีลห้านะคะ และในวันนี้คุณครูก็จะพาพวกเรามาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของเบญจศีลหรือว่าศีลห้านั่นเองนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันค่ะ
เบญจศีลหมายถึงศีลห้าข้อเป็นเครื่องรักษาเจตนาที่จะควบคุมกายและวาจาให้เป็นปกติ คือไม่ทำบาปโดยการละเว้นห้าประการค่ะ ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี คือละเว้นจากการฆ่าสัตว์และการเบียดเบียนสัตว์ ศีลข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณี คือละเว้นจากการลักขโมย ปล้นจี้ ฉกชิงวิ่งราว เป็นต้น ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี คือละเว้นจากการประพฤติผิดล่วงละเมิดลูกเมียผู้อื่น ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณี คือละเว้นจากการพูดปด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ และพูดส่อเสียด ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณี คือละเว้นจากการเสพสุราและของมึนเมาทั้งหลาย ค่ะกิจกรรมตอบคำถามนะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนโจทย์ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกต้องด้วยนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเบญจศีลจบเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปได้ว่าเบญจศีลก็คือข้อห้ามนั่นเองนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันนะคะ คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุขและก็ถูกต้องนะคะ และที่สำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมไปทำกิจกรรมตอบคำถาม ลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
การเป็นเด็กดีใครใครก็ทำได้ ทำได้ง่ายๆแค่ปฏิบัติตามศีลห้า ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ไม่แกล้งสัตว์ ข้อสองอย่าริเป็นโจรอย่าไปขโมย ข้อสามไม่แย่งคนรักจากคนอื่น ข้อสี่เด็กดีไม่พูดโกหก ข้อห้าออกห่างจากสิ่งมึนเมา อย่าลืมไปท่องจำ เด็กดีต้องไม่ทำผิดศีลห้า